ครับ สวัสดีครับ ชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพาไปดูลุงหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจเทปูน โอ้ ต้มกาแฟเลยครับ สงสัยหมดแรง
ลงน้ำบ่นี่ บ่ลงให้จะได้เจ้า
ลงก็มีที่เดินแหละเพราะว่า
โอ้ หมดแรงเลยนะ
<laughs>
กินกาแฟเลย โอ้
แล้วก็มีที่เดิน พ่อตาก็ทำทางเดินไปแล้ว อย่างดี ยังไงก็ไม่ลื่น
ไม่ลื่นใช่ไหม
ไม่ต้องขัดมันนะ
ครับ
ไม่ลื่น
<laughs> เดินเท้าเปล่าไม่ได้
เดิน
โอ้ย ขัดจังหน่อยแหน่ มันเจ็บ
โอ้ ไปทำเกาะเอ้ย เอาไปล้างหมดที
เอาไปเป่าครับ กรอง
ว่าจะไปทำมัน
บ่ ให้ทำยังสำเร็จเป่าให้นี่เดี๋ยวผมเอา
เป่าก็จบแล้วเนาะ โอ้โห
โอ้
ว่ามันขาวขนาดนี้เอาไปเป่าบ่ที
ไม่ มันฝุ่นอยู่ครับ คอยดูเด้อ
โอ้ ฝุ่นมันขาวเนาะ ฝุ่นก็กองเลยเว้ย ไม่เป็นเม็ดเลย นี่เป็นผงไปเลย
เม็ดมันเข้าบ่ได้เลย
นี่เม็ดเข้าบ่ได้
เป่าละที่ 20 บาท
โอ้ โด๊ปกาแฟเลยครับ หมดแรงนะนี่เนาะ
<laughs>
หมดแรงไหมครับ เหนื่อยไหมเทปูน
ก็พอได้อยู่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
<laughs>
เป็นอย่างนี้แหละ อยู่ในนรกมันอย่างนี้ <laughs> เหมือนอยู่บนสวรรค์ <laughs> บนสวรรค์นี่ โอ้ลำบาก
โอ้
แล้วจะเอา
หมดที่ยากแล้วนี่ สบายแล้วทีนี้ ว่ายน้ำได้เลย เทปูนแล้วนะ
สบายหน่อยเถอะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเกียรติกร ขายก๋วยเตี๋ยวกรุงเทพฯ เจ๊งบ้านก็อยู่บ้านนอก
ขายก๋วยเตี๋ยวเลย
อันล่างเอาไว้ข้างล่างไว้ครึ่ง
ไว้เทิงแล้ว เอา เดี๋ยวรถเขาจะเอาดินใส่ เขาต้องขึ้นมาหมด บ่ต้องเอาไว้เลยทีนี้ ไม่ต้องเอาไว้แล้ว
โอ้ย แต่ก่อนตอกเสาเข็มทิศลำบากกว่านี้ ตามมหาชัย มหาชัยเขาเอาดินขวดดินไปถมที่นะ เราต้องจับสลิงไปเกาะเสาวิ่ง เหนียวก็เหนียว ใส่รองเท้าไม่ได้ ตีน โอ้โห แก้ว ตอนเช้าเดินแทบไม่ได้
<laughs> ปวดนะ
ก็ต้องทำเหมือนเดิม ไม่ทำไม่ได้ รับจ้าง
ทำไม่ไปก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ต้องวิ่งนู่น เสาอยู่นู่น วิ่งวันจันทร์อยู่นี่เนาะ วันจันทร์ 25
เห็นลุงทำเหมือนสนุกเลย เนาะ สนุกเนาะ ลุงทำ
ตอนเย็นก็กินเหล้าแต่นี่
<laughs>
สนุกใหญ่เลย
สนุกใหญ่ ต้องไปกางเต็นท์นอนโอ้ยวันจันทร์นี่ลำบากนะ อยู่กับเหล้าอย่างเดียว
เรื่องเหล้าเรื่องยาไม่อยู่
เดี๋ยวถึงเวลาไป
ไปทำงาน
เอากินกาแฟเสร็จแล้วทำงานเร็ว
ครับผม
ผู้ใหญ่ต้องโฆษณาน้ำ ขายยาน้ำ
ครับ น่ากลับเลยบ่เนี่ย
คนเห็นทั่วโลกแล้วนี่ ทั่วโลกเลย
ส่งให้เด็กกรุงเทพ ดูเนาะ ทั่วโลกเลย โอ้
ทีมงานคุณภาพ
เอ๊ะ นะลง YouTube เลย
นี่แหละคนเห็นทั่วโลก
ครับ
ลุงจะได้อันนี้แหละดังคราวนี้แหละลุง
คราวนี้เลยทำอะไรทำอะไรเขาเรียกเนี่ย
นะครับ
เขาเรียกทำอะไรเนี่ย
เหมาก่อสร้าง ใครสนใจติดต่อลุงได้
ทำชลประทานเนาะ
เก็บน้ำ เก็บน้ำ ตักน้ำ ขึ้นเครื่องก่อนขึ้นเครื่องก่อนอันนั้นก่อน
นี่ก็จะรื้อสะพานออกครับ
เดี๋ยวทีนี้ถ้าโหนแบบนี้ถ่ายรูปให้น้าถ่ายเนาะ
ครับ
เอาบันไดขึ้นลงบันไดนะเอ๊ะ
น้าก็เป็นคนภาคเลยทีนี้
อันนั้นเอาบันไดอยู่ขึ้นก่อนให้เขารักเอาให้ได้
เสร็จงานข้างล่างแล้ว ลุงยิ้มออกเลยครับ นี่ ตัวนี้ก็จะรื้อเก็บคืนนะครับ
ตอนนี้นักกูได้บันไดได้ล่าง
พรุ่งนี้ก็จะเคลียร์ลิงให้ ลุงเทลีนแล้วก็จะ ใส่เหล็กแล้วก็เทพื้นอีกครับ หลายอย่าง นี่นะครับ กว่าจะได้เงินเขาก็ ต้องดิ้นรนครับ
แบกเข้ากล้องสักหน่อย เร็ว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  เฮ้ย
ไว้คุณไว้คุณ เดี๋ยว
เอ้ย สุดจัดเลย <laughs> โชว์สองนิ้วอีก <laughs> กาแฟดี กาแฟดี
อย่าโยนเด้อครูบา อย่าโยนอย่าโยน
เอาเด้อ
แบกเขาก็เลยครับ ไม่เว้ย คนงานคุณภาพ
มันก็นี่มันธรรมดา เป็นรปภ. ของแล้วกัน มันตีหัวเถ้าแก่เลย เถ้าแก่มากวน มันตีเถ้าแก่แข้วออกเลยว่ะ เถ้าแก่อีหลีนี่แหละ
หนีเอาทุกมือเลย
มันบ่หนี มันเถ้าแก่มันย่านมันต่างหากอีก
<laughs>
เอาเมียเขาบ่สนับสนุนนะ เมียเขาตีผัวเขา เมียเขาบอกว่า เถ้าแก่มันอีหลีแหละ เถ้าแก่โรงงานนี่แหละ มันธรรมดา
ไป
ดังเลยนะนี่
เรื่องวิ่งเนาะ
<laughs>
เจ้าดังเร็ว
เจ้าดังแล้ว แกเมามากวนกันแล้ว ใส่อย่างนั้น เมามากวน
ก็นั่งเฉย ว่าจะเปิดประตูให้ก็ถอยรถมาเลยเนาะ เห็นเรานั่งเฉย แล้วก็ดู แล้วก็ทำเบิ้ลไปอีกแล้ว ถอยมาอีก หลายวันหลายวงหลายวันแล้วก็ หลายวันแล้วก็ผลักผมเลยทีนี้ ก็ใส่เลย กุญแจนะเว้ย โซ่ล็อกไอ้แอนลอยเนาะ กุญแจก็ไอ้โซ่ก็ใหญ่ดิ โซ่ก็ยาวนี่แหละ กุญแจก็บลู พูดก็ว่าคุยเนาะ เฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย จะมีเนาะ มัน
แต่ทีนี้หมดแล้ว นักเลงหมดแล้ว หมดฤทธิ์ หมดฤทธิ์แล้ว
ตอนนี้นักเลงไม่ได้จับลากเลย
จับกลางเลย
หมดบนไฟแล้ว
นับศูนย์ใหม่แล้วตาย
นับศูนย์เลย
นับศูนย์เลย ไม่ได้นับหนึ่งเลยนะ หมดเลย หมดท่าเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดเลย เอาละครับ ครับ ครับ ครับ
อ๋อ อย่าเรียกลูกพี่ จะออกอยู่
ก่อนก็มี
คนนั้นมีปัญหาบ่
อยู่ด้วยกันหมดเลย
เอาตีเอาไป ทันตีเอาไป คันมีปัญหาเอาเลย คันมีปัญหาเอาเลย
เลยครับ เลยครับ
โอ้ มีแฮง รื้อแบบ ลงไปรื้อแบบ
ลงล่างเลย
ครับ สำหรับเทปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ
ไหนนี่ตานี่ว่าแค่นี้ได้มั้งเนาะ
เอาไว้บนเดิมเลยพ่อใหญ่ เอาไว้ที่เดิมเลย มันยังไม่ได้ใช้ง่ายดิ
มันเปื้อนอย่างนี้แล้วเนาะ
เปื้อนกันแล้วช่างมัน เอาไว้ข้างๆ คุณแหละ บนเดิมแหละ มันบ่เกะกะนะ